สี่ราศีดวงรับทรัพย์ลุ้นเป็นเศรษฐีใหม่ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีคนดวงเฮง มีเกณฑ์รับทรัพย์ เงินหล่นทับไม่ทันตั้งตัว แถมเร็วๆนี้ยังอาจพลิกชะตาได้เป็นเศรษฐีคนใหม่อีกด้วย ได้แก่ ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคม ชาวราศีเมถุนเป็นคนที่เฮงปังมาตลอด โดยเฉพาะเรื่องงาน ปีนี้แม้จะไม่โดดเด่นเท่าราศีอื่น แต่ก็ไม่ถึงขั้นทำให้ต้องกังวลใจอะไรเท่าไหร่ แต่ที่ดูเหมือนจะทำให้เครียดมากกว่า น่าจะเรื่องเงินเงินทองทอง ที่ไม่คล่องตัวสักเท่าไหร่ พานให้ต้องหยิบยืมคนใกล้ตัวอยู่บ่อยๆ บอกเลยว่าดวงแบบนี้ของคุณใกล้จะหมดไปแล้ว ดวงด้านการเงินจะดีขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว อะไรที่เคยทำให้เครียดก็จะหลุดหายไป เงินทองคล่องขึ้นจนไร้ความกังวลนั่นเอง ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ชาวราศีกรกฎเจอศึกหนักนิดหน่อย มีบางช่วงบางตอนที่งานไม่ได้ดั่งใจ คนใกล้ตัวไม่ได้ดั่งใจ ทำให้เครียดอยู่พักใหญ่เหมือนกัน แต่เดือนนี้บอกเลยว่าเหมือนยกภูเขาออกจากอก ดวงดาวมีการเคลื่อนย้าย ทำให้อะไรๆที่เคยหนักกลับมาทุเลาลง เรียกว่าเรื่องเครียดๆจะหายไปพอสมควร ช่วงนี้ความโชคดีของเรื่องโชคลาภมานิดหน่อย ก็คือจะมีโชคดีในเรื่องของการทำงาน การค้าขาย และการทำมาหากิน จะซื้อง่ายขายคล่องขึ้น เห็นเงินเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม ชาวราศีธนูช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นราศีที่ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะเป็นช่วงที่ดีมากๆ ที่จะได้เงินเพิ่มก้อนโตถึงขนาดที่ว่าสามารถผลักดันให้ฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ถึงขนาดที่ว่าสามารถผลักดันให้ฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนได้เลย แต่จะดีขึ้นมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญทำกรรมแต่งแต่เก่าก่อนประกอบด้วย ถ้าไม่เคยทำบุญทำอะไรมาเลย ก็อาจจะเป็นโชคที่วิ่งเข้ามาชั่วคู่ชั่วยาม เหมือนลมพัดแล้วก็ผ่านไป แต่ถ้าเป็นคนที่พื้นฐานดีทำบุญสะสมมาตั้งแต่เก่าก่อน มีเกณฑ์เงินหล่นทับ ไม่ทันตั้งตัวถึงขั้นพลิกชีวิตได้เลยทีเดียว ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคม ชาวราศีกุม แม้จะเหนื่อยหน่อย แต่ทุกอย่างก็ลงตัว ดวงหนุนนำทำให้ถึงจะเจ็บ แต่ก็ไม่มากเท่ากับคนอื่นๆ ซึ่งที่น่าดีใจก็คือ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆยันสิ้นปี อะไรที่ดีอยู่แล้วก็จะดีขึ้นไปอีก โดยเฉพาะเรื่องเงินที่ปกติก็มีช่องทางหาเงินที่ดีพร้อมอยู่แล้ว ต่อจากนี้จะดียิ่งขึ้น แถมบางดวงเรื่องโชคลาภที่มีโอกาสได้ลุ้นเพิ่มมาอีก เพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนโตได้เลย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ